รับงานตัดต่อคลิปสนใจติดต่อได้ที่ Line แอท tye หกเก้า อย่าลืมแอทไซน์หน้า ไอ ดี ด้วยนะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Dragon Raja ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวหลังเราแต่งงานไปแล้วเราทำ quest คู่กันยังไงนะ ก็กดมาที่รายชื่อนะ แล้วก็เลือกฉัน แล้วก็เลือกไปที่แต่งงานนะ ก่อนที่เราจะมาทำ quest เนี่ย เราก็ต้องปาร์ตี้กับคู่รักของเรานะ คู่แต่งงานสามีของเรา ถ้าใครเป็นเล่นตัวผู้ชายก็ภรรยาอย่างเงี้ยนะ พอปาร์ตี้กันเสร็จปุ๊บ เราก็กดไปที่ quest นะ เราก็พาคู่เรามาถ่ายรูปนะ แล้วแต่ว่าแต่ละวันเนี่ย quest อาจจะให้ไปถ่ายรูปที่ไหนนะ แต่ละวันก็จะถ่ายรูปแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ บางวันก็ในโบสถ์บ้าง บางวันก็ แต่แต่ละสถานที่ก็คือสวยๆทั้งนั้นเลยนะ บางวันก็มีวิวหิมะอะไรเงี้ย แต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ลองถ่ายรูปแบบจริงจังเลยนะ มีทั้งหมาทั้งแมวทั้งลูกด้วยนะ หนึ่งสองสามแชะ เก็บไว้เป็นที่ระทึก เหมือนมาถ่ายรูปกับพี่ชายเลยวะ หรือไม่ก็พ่อไงนะ พ่อทูนหัว พอเสร็จแล้วก็กดไปที่ทีมนะ อันด้านล่างนะ แล้วก็เลือกไปที่ตัวละครตรงข้าม แล้วก็เปลี่ยนหัวนะ การที่เราจะถ่ายรูปมาได้ quest ก็คือต้องให้หัวหัวตี้นะ ของทีมเราเนี่ย ใครเป็นหัวก็ถ่ายรูปมันถึงจะได้ quest เสร็จแล้วก็สลับให้คู่ของเราเป็นหัว แล้วก็ถ่ายรูปนะ ตอนนี้ฝนมันตกด้วย ผู้ชายกางร่มพอดี โอ้ รูปนี้มันสวยเว้ย เฮ้ย ทำอะไรดี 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 อันนี้อันไหนดีวะ ดูอะไรให้มันน่ารักน่ารักหน่อย เออ อันนี้ไหม จึ๊กจึ๊กจึ๊ก แชะ อ้าว ได้รูปนี้ซะงั้น น่ารักเลย หมา หมากับแมวนี่หันตูดถ่ายรูปไหม พอเสร็จเราก็กดมาที่ quest แต่งงาน แล้วก็มันมีให้รับ quest ส่งอีโมคู่รักอะไรเนี่ย เราตี้กันแล้ว แล้วเราก็เลือกไปที่ เราจิ้มไปที่ตัวละครของอีกฝ่ายหนึ่งนะ ให้มันขึ้นพื้นวงกลมของตัวละครน่ะ พอกดไปแล้วปุ๊บ เราก็เลือกอีโมตาม quest ที่มันบอกไง quest อะไรวะ จำไม่ได้แล้ว เราก็เลื่อนหาสติกเกอร์นะ ตัวหลักตัวนี้ต่ายจะใช้ฟังก์ชันภาษาไทยนะ ส่วนตัวผู้ชายต่ายใช้ฟังก์ชันภาษาอังกฤษนะ มันเป็นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปในตัวด้วยนะ บางทีศัพท์บางอย่างเราไม่รู้อย่างเงี้ย ในเกมนี้ศัพท์ภาษาอังกฤษใหม่ๆเยอะมากเลยที่ให้ท่องจำนะ ได้ความรู้ไปในตัวด้วยนะ เล่นสองตัว มันก็มีผลดีอย่างเงี้ยเนี่ย ส่วนใหญ่อย่างที่ต่ายบอก quest แต่งงานเนี่ย จะไม่ค่อยแต่งกับคนอื่นอะ มันเสียเวลาทำ quest คู่ไง ต้องมานั่งคุย มานั่งอะไรอีกบางวันคู่รักของเราแม่งไม่ on เกมอย่างเงี้ยนะ ก็จะเสีย quest คู่ไปเลยอะไรเงี้ย กำลังหา อีโมอยู่นะว่ามันอันไหนวะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ หลักของการทำ quest คู่นะ คืออันดับแรกต้องปาร์ตี้กัน แล้วก็ทั้งคู่เนี่ย ก็เข้าไปกดที่ quest แต่งงาน quest แต่งงานก็กดที่รายชื่อ กดที่ฉัน แล้วก็กดแต่งงาน มันก็จะเด้ง quest ขึ้นมา แล้วก็กดไปที่ quest อันล่างก่อน เพื่อที่จะไปถ่ายรูป ก็ผัดกันเป็นหัวตี้นะ หัวหน้าทีมอย่างเงี้ยนะ ผัดกันถ่ายรูปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ทำ quest อันบนมันมีวันละสอง วันละ วันละสอง quest quest อันบนก็เป็นการส่งอีโมสติกเกอร์นะ ทางแชทโลกนะ เราก็ต้องคลิกตัวละครฝ่ายตรงข้ามนะ ให้มันเป็นพื้นวงกลมนะ แล้วก็กดอีโมลงไปนะ ส่วนแบบว่าถ้าอยากให้ตัวละครของเราหรือให้ตัวละครผู้ชายมาอุ้มตัวเราอย่างเงี้ย ก็กดเหมือนกันอันเนี้ยนะ กดตัวละครตรงข้ามให้มันเป็นพื้นวงกลมนะ แล้วก็คลิกไปที่หน้าโปรไฟล์อันเล็กๆนะ คลิกไปที่หน้าของ ของตัวละครตรงข้ามอะ พอกดเสร็จปุ๊บแล้วก็กด hug ภาษาอังกฤษมันเรียกว่า hug มั้ง ภาษาไทยก็เรียกว่าขอกอดอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย เราก็จะได้อุ้มละ ในเกมนี้มันก็น่ารักดีนะ มีแบบบรรยากาศอากาศแบบหิมะ ฝนตก แดดเปรี้ยง อากาศบรรยากาศยามเย็น บรรยากาศตอนกลางคืน คือมีครบหมดเลย เหมือนชีวิตจริงเลย อากาศแปรปรวนเหลือเกิน วันหนึ่งนี่แบบว่ามี สี่ห้าฤดูนะ quest ในการทำ quest แต่งงานมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนพอเราทำ quest แต่งงานไปเรื่อยๆ มันก็จะมีแบบ quest soulmate quest บุพเพอย่างเงี้ยนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเวลาเราทำ quest แล้วเราไปลงดันตาม quest ต่างๆ กิจกรรมในเกมที่เขาให้เราทำอ่ะ พยายามเอาคู่เราไปด้วย เอาไปตลอดทุกครั้งนะ มันจะเพิ่มแต้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เพื่อที่แบบว่าเราจะไปรับ quest soulmate หรือบุพเพได้อะไรอย่างเงี้ยนะ คือแต่ละตัวต่ายก็ทำอะไรไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอะ แต่ถ้าทำเสร็จไปแล้วอาจจะมาแบบรีวิวทีหลังก็ได้นะ ว่าจะต้องกดอะไรยังไง แต่ถ้าผู้ชมมันก็จะไม่เห็นภาพนะ แล้วก็ขี้เกียจเล่นใหม่แล้วอะ ส่วนใหญ่ quest แต่งงานมันก็จะพ่วงพวกบุพเพไปด้วย soulmate ด้วยอะไรประมาณนี้นะ แต่กว่าจะได้ quest soulmate ก็ต้อง เราก็ต้องไปทำภารกิจไปเรื่อยๆนะ จนกว่าเราจะได้คะแนน สองพันแปดร้อย นะ เราถึงจะไปปลดล็อก quest soulmate ได้นะ ถ้าอย่างแบบว่าเราหาสติกเกอร์เจอแล้วอย่างเงี้ย เรากดไปปุ๊บ แล้วก็กดส่งนะ มันก็จะเด้งเครื่องหมายถูกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้กำลังงงคำว่า mini heart นี่มันคืออะไรวะ อันนี้ก็มันก็จะเป็น quest แต่งงานนะ หน้าตามันก็เหมือนอันเดียวกับที่เราเริ่มต้นแต่งงานช่วงแรกๆเลย เดี๋ยวหา mini heart หามานานแล้วหาไม่เจอสักทีเนี่ย ตัวหนังสือก็เล็กนิดเดียวนะเกมนี้ เนี่ยเจอแล้ว แล้วก็ส่งไปให้คู่ของเรานะ เราก็เข้าไปดูนะ กดไปที่สมุดนะเพื่อน ต้องเข้าไปดู quest ด้วยว่าเราได้ quest หรือเปล่า ส่วนอันนี้ที่เรากดไปแล้วมันจะเป็นขึ้นหน้าเล็กๆนะ แล้วก็เลเวลเจ็ดสิบสองนะ ก็คือเป็นตัวละครฝ่ายตรงข้ามของเรานะ ตอนนี้ quest น่าจะขึ้นเสร็จแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ที่ต่ายแบบนิ่งๆเฉยๆต่ายไปส่ง quest ให้ตัวผู้ชายส่ง ผัดกันส่งเงี้ยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ สำหรับ quest คู่แต่งงาน ในเกมนี้แบบว่าวันหนึ่งนี่เสียเวลาเล่นประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงต่อวันนะ quest เยอะมาก เยอะโคตร โคตรของโคตรเยอะ เล่นเกมนี้ต้องให้เวลากับมันเยอะๆนะ แล้วยิ่งถ้าแบบว่าเราเติมเกมไปแล้วอย่างเงี้ยนะ ต้องยิ่งให้เวลามันมากๆเลย ยิ่งต่ายคิดว่านะ ถ้ายิ่งแบบ คือการมีคู่รักแล้วอีกคนนึงมันไม่ออนมันเสียเวลาเราเหมือนกันนะ สู้เราเล่นสองจอจบๆกันไปเลยดีกว่า จริงๆอ่ะ พอเราแต่งงานเสร็จแล้วเราสามารถมีลูกได้นะ แต่ต่ายลองแบบสองครั้งแล้วแม่งไม่ติดเว้ย ก็เลยแบบว่าเสียเพชรประมาณสี่ห้าร้อยเพชรอ่ะ เพื่อที่จะแบบว่า เออ ถ้ามัน ถ้ามันเอาของฟรียากขนาดนั้น ก็เสียเงินเอาลูกไปแทนแล้วกัน ง่ายดี ตอนนี้ใน quest แต่งงานมันก็ขึ้นว่าเออ quest สำเร็จทั้งสองอันแล้ว มันก็ของวันนี้ก็คือจบละ quest ประจำวันของ quest หลังแต่งงานก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะท่านผู้ชม สั้นๆได้ใจความ เอาไว้คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรเกี่ยวกับในเกมนี้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะท่านผู้ชม บ๊ายบาย